สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวแค่เลขอเสนอเมนูหมกโครงไก่ใส่กะหล่ำปีนะคะ แซ่บๆอร่อยมาฝากกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันก่อนค่ะก็จะมีตะไคร้ซอยแล้วก็พริกแห้ง เราจะตำตะไคร้กับพริกแห้งให้แหลกก่อนนะคะ เราจะใส่หอมแดงที่หลังค่ะ เพราะว่าหอมแดงเนี่ยเขามีน้ำ ถ้าใส่ไปตำพร้อมกันเนี่ย เกรงว่าจะกระเด็นเข้าตาได้นะคะ นี่ เมื่อพริกกับตะไคร้นะคะแหลกแล้วเราก็ใส่หอมแดงลงไปตำได้เลยค่ะกะหล่ำปีค่ะวันนี้ใช้เป็นกะหล่ำปีม่วงนะคะ ใครหากะหล่ำปีม่วงไม่ได้ก็ใช้เป็นกะหล่ำปีสีขาวสีเขียวได้ปกติเลย ที่แค่เลใช้กะหล่ำปีม่วงนะคะ ก็เพราะว่าสีมันสวยดีค่ะ แล้วเมื่อวานไปเดินห้างไปเจอพอดีก็เลยซื้อติดไม้ติดมือมานะคะ พร้อมกับโครงไก่ค่ะ เดี๋ยวเราก็นำกะหล่ำปีนะคะมาหั่นนี่มาหั่นเป็นฝอยๆแบบนี้ กะหล่ำปีเนี่ยเราจะต้องหั่นก่อนนะคะ ถึงจะนำไปล้างนะ ถ้าเรานำไปล้างก่อนเนี่ยมันก็จะล้างออกได้แค่ภายนอกเนาะ นี่เราก็หั่นเป็นฝอยๆแบบนี้ก่อนเลยจ้า และนำไปล้างนะคะ ในส่วนของโครงไก่นี่ เดี๋ยวเราก็จะนำไปสับให้ละเอียดได้เลยค่ะ คล้ายๆที่เขาเอาไปแกงนกนะคะ เพื่อนๆแกงสับนกนะคะ เขาเรียกกันนะคะ แค่เลยสับละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ ถัดไปเดี๋ยวเราก็จะเตรียมกระมังผสมกัน ใส่กะหล่ำปีที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนผสมแล้วก็ปริมาณเนี่ยแค่เลไม่ได้มีให้เป๊ะๆ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองใช้กะปริมาณเอาเนาะ ตามด้วยโครงไก่ค่ะแล้วก็จะเป็นเครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อครู่นี้นะคะเรียบร้อยค่ะ ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปสักประมาณ2ฟอง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสค่ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใส่เพื่อเพิ่มความนัวนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะคะ ในส่วนของใบแมงลักนะคะ เราก็ทำการเด็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดตั้งพักไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่ตอนที่เราทำการห่อด้วยใบตอง เมื่อวานเนี่ยไปเดินห้างมา ได้ทั้งกะหล่ำปีสีม่วง ได้ทั้งโครงไก่ ได้ทั้งใบแมงลัก ครบชุดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้จะมาทำหมกไก่กันค่ะ เป็นหมกโครงไก่เนาะ เมนูนี้นะคะ เอาจริงๆเนี่ยลงทุนไม่เยอะ โครงไก่1โครงเนี่ยราคาไม่กี่บาทเองนะคะ ประมาณ 10 บาทได้เนาะ 2 โครงก็ 20 กว่าบาท เอามาสับให้ละเอียดนะคะ ในส่วนของกะหล่ำปีเนี่ยหรือว่าผักอื่นๆเนี่ยถ้าเราชอบเราสามารถใส่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ การห่อนะคะ เราก็ใช้ใบตองรอง2ชั้นค่ะ แล้วก็ห่อแบบเราห่อขนมทั่วไป หรือห่อตามในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ถนัดห่อแบบไหนก็ห่อแบบนั้นได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวก็ใช้ใบตองอีกใบหนึ่งคาดแล้วก็เอาแม็กไว้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะนึ่งด้วยเตาถ่านค่ะ เมื่อตูดซึ้งน้ำเดือดนะคะ เราก็นำไปนึ่งได้เลยสักประมาณ 30 นาที เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแค่เลจะข้ามมาให้ดูตอนที่หมกของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดห่อออกมาแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ รสชาติอร่อยใช้ได้เลยค่ะ ยิ่งสับไก่ให้ละเอียดมากจะยิ่งมีความอร่อยเนาะนี่ เมนูประหยัดค่ะเพื่อนๆลงทุนไม่เยอะลองทำดูนะคะ